พระบาทสมเด็จพระบรมนาถ นโรดม สีหมุนีแห่งกัมพูชา พร้อมด้วยสมเด็จพระมหากษัตรีนโรดม มุนีนาถ สีหนุ พระวรราชมารดา เสด็จพระราชดำเนินในการแปรพระราชฐาน ในการตรวจรักษาพระวรกาย ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน